สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้มาแล้วนะจ้า บาดที่นี่ยามมื้อแลงได้เมนูนี่จ้า อันนี้ก็คือปลาเข็งเด้อจ้า ยายเพิ่นนั่นก้อยปลาเข็ง เพิ่นย่างปลาเข็งแต่ก็เอามาก้อยค่ะ แล้วก็เอามาฟักนะคะ ฟักสับให้มันละเอียด ก็บ่ละเอียดพอปานใดหรอก ยำเอา แต่จะมีก้างเนี่ยน้อยหนึ่งอ่ะเนาะ ข้าวเหนียวก็พร้อมเลยได้อค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวก็พร้อมแล้ว ปลาต้อนที่ว่าไปยามกับเจ๊เตียนนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็คือเป็นปลาเข็งนะคะ เพิ่นจะก้อยปลาเข็งค่ะ ฟักสับเรียบร้อยแล้ว ยายเราสิก้อยปลาเข็งค่ะ อันนี้ก็คือสิก้อยปลาเข็งนะคะ อัปเดตให้ค่ะ อันนี้กำลังสิเอาเครื่องปรุงใส่เด้อจ้าเด้อ อันนี้กำลังสิเอาเครื่องปรุงใส่จ้า อันนี้กำลังสิปรุงค่ะ เตรียมข้าวคั่วผงชูรสไว้เรียบร้อยแล้ว ข้าวคั่วก็เตรียมไว้แล้วค่ะ หมากพริกก็เตรียมไว้แล้วค่ะ ผงชูรส <laughs> ดำแน่ก้นกระปุกผงชูรสนะคะ อันนี้นะคะเนาะ อันนี้ก็คือเป็นเมนูนะคะ เมนูก้อยปลาเข็งค่ะ อันนี้สำหรับเมนูก้อยปลาเข็งค่ะ ได้บักนาวตัวนี้ปาดแล้วนี่เนาะ อันนี้ก็คือเมนูก้อยปลาเข็งเด้อค่ะเด้อ เตรียมเรียบร้อยแล้วจ้า น้ำปลาแดกจ้า น้ำปลาแดกอันนี้ค่ะ ใส่ปลาแดกพร้อม หมากนาวค่ะ หมากนาวค่ะ เตรียมแล้วค่ะ เตรียมแล้วค่ะ อันนี้ก็คือก้อยปลาเข็งจ้า เดือดเลย อันนี้คุณยายก็สิบีบบักนาวใส่แล้วจ้า ต้องให้มันส้มนะคะ บ่ส้มบ่ได้ เพราะว่าของคาวต้องดับด้วยนะคะ ของเปรี้ยวของอันนี้เนาะค่ะเนาะ นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเมนูก้อยปลาเข็งนะคะ ก้อยปลาเข็งจ้ะ อันนี้คือเมนูก้อยปลาเข็งเด้อจ้ะเด้อ ค่ะ เมนูก้อยปลาเข็งจ้า อันนี้นะคะ อันนี้คือเมนูก้อยปลาเข็งจ้า นี่ค่ะ ใส่ข้าวคั่วจ้า อันนี้คือใส่ข้าวคั่วค่ะ อันนี้ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วเตรียมเรียบร้อยแล้วจ้า ใส่พริกค่ะ ใส่พริก ใส่พริกค่ะ อันนี้คือใส่พริกค่ะ ใส่แป้งนัวจ้า ใส่ชูรสลงไปนะคะ บ่ใส่บ่ได้ค่ะ ชูรสนี่ เพราะว่าอะไร ของมักเด้ ชูรสนี่คือของมักเด้ค่ะ นี่ ใส่น้ำปลาแดกลงไปนำจ้า คลุกเคล้าเข้าหากันค่ะ อันนี้คือก้อยปลาเข็งจ้า อันนี้คือก้อยปลาเข็งเด้อจ้าเด้อ คลุกเคล้าเข้าหากันให้มันละเอียดนะคะ ให้มันทั่วนะคะ ให้มันทั่วมันถึงเนาะค่ะเนาะ อันนี้นะคะ สำหรับก้อยปลาเข็งค่ะ นี่ ก้นถ้วยอยากดำแหน่น้อยหนึ่งเด้อ เมื่อกี้นี่ นี่ค่ะ ใส่หอมจ้า บัดทีนี้ใส่หอมจ้า เต็มกะละมัง ค่ะ ตามนี้ละค่ะ เป็นเมนูที่ว่าเสร็จเรียบร้อยจ้า เดี๋ยวก็รอเสิร์ฟค่ะ บัดทีนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเมนูก้อยปลาเข็งจ้า เมนูก้อยปลาเข็งจ้า อันนี้พื้นๆ บ้านๆ เด้อค่ะเด้อ ตามครัวบ้านนอกเฮานะคะ โลกสวยก็เลื่อนผ่านนะคะเนาะ ไม่ต้องคอมเมนต์อะไรนะคะ ตามนี้ละจ้า